สวัสดีทุกคนทุกท่าน เอ้า ก็นึกว่าแบ้ งัวติซะ งัวเหรอ นึกว่าแบ้ นี่เหรอคือชีวิตหลังสงกรานต์ของนาง
จ้า เงินกระเบิด
นางหมดไปเท่าไหร่สงกรานต์ปีนี้
สวัสดีจ้าค่ะ
ฮะ
เงินเดือนเดือนหนึ่งหมดเลยจ้า
<laughs>
บ่เหลือจ้า
ซะงั้นทุกคนนะ
บุญบ้านแล้วก็สมาสงกรานต์
อืม
โอ้
อืม นางก็ใส่ไปเต็มที่เลย
จ้า
อืม
คิดว่าปีละครั้งก็เบิดปีละครั้งอะไรหรอก
<laughs>
ก็เลยได้เขาทำนี่ราคา
อืม เฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ปลูกนี่ก็บริวารวังสิสแตกหมากมันดอกจ้า
ปลูกให้แหน่เด้อซะ
ความสวยงามจ้า ดอกตะวันนะคะ
เพื่อความสวยซะบ่ ซื่อซื่อบ่นี่
เนียนจ้ะ
บ่แม่น อ่า พันธุ์อั่น กินหมากติ
ฉันก็บ่ฮู้เด้อเธอเห็นอยู่บ่บ้านนครทานน่ะ
กินในมันน่ะ
ดอกข้าวกระด้ง
เขาก็กินในมันได้บ่แม่นติอันนั้นน่ะ
บ่
หือ
บ่รู้ เขาไปอันคล้ายกันแล่มแล้วเขาเอามาให้ฉัน
เอาเบี้ยมันมา
เอาในมัน ฉันเอามาเพาะพันธุ์
เมื่อก็ค่ำเลย ว่าจะมาค่ำเนาะ
คือว่าจั่งซั้น
จะมาค่ำแล้วก็สิเมื่อแต่ว่า
มากินจนอิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อืม
บ่มีแนวกินแล้วค่ะ
<laughs> บ่มีแนวกินแล้วของเบิดโตแล้วทางนี้น่ะ อ๋อ
สิมาแห่พี่เนาะ
อ้อ
แหบจนมันบ่มีแนวแหบแล้วเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อ
โอ้ยคุณแม่ก็ยังไม่ได้พะโคยอยู่
เออ <laughs> คุณแม่
คุณแม่ก็แห้งเหี่ยวอยู่นี่บ่เห็นมันมาคนอันนานพักอยู่งอกๆอยู่
คุณแม่ก็แห้งคือกัน มึงเบิ่งสภาพคุณแม่มึงแหน่ เดี๋ยวนี้น่ะ ชีวิตหลังสงกรานต์มึงเบิ่ง มึงเบิ่งเอา
อนาถาขนาดใด
อืม อนาถาขนาดใด สภาพ ก็เบิ่งติล่ะ
ที่กลับบ้านเลยครับพี่น้อง ทำแล้ว พรุ่งนี้ไปต่อนะคะพรุ่งนี้มึงไปมื่นไปสู้กูเด้อ
บ่ได้ไปมาล้ำบ่เมื่อคืนนี่
บ่บ่มีหมู่อีน้อย
บ่ หมอลำอยู่ใส่
มันเพราะ
มันติ๋วหั้นเนาะ
เออมันบ่มีหมู่ก็เลยไป
เขาว่าวงบักใหญ่
มันบอกใหญ่
เฮ็ดพวกทองว่ะ
ดอกฟ้าเพชรโพนทองหั้นเดะ วงดังน่ะ
เพชรพูนทอง
เออ
อยากฟังเบิ่งอยู่สิม่วนอยู่บ่
จังว่า ว่าอยากไปอยู่
ซื้อมาฟังเล่นๆนะปะสั่งมาฟัง
บ่มีหมู่
เนาะ
จ้างมาฟังเล่นๆ
<laughs>
ว่าเจ๊ น่าจะกินสงกรานต์มาได้นะ ทุกอย่างนะ
อันไร
เอาคือว่าจะกินสงกรานต์ย้อนหลังอีกเหรอวะ
ให้ว่ามันถูกแล้ว
ก็สงกรานต์บ่ได้ทันได้กินบ่แม่นบ่ ยังบ่ทันได้เฮ็ดหยังเลยสงกรานต์น่ะ
เฮ็ดอะไรอีก หึ
นางว่านางว่ารอทางนู่นมาอยู่นางว่า
ฉันกินจนเมื่อยกินแล้ว สงกรานต์เลยนะบ้าน
สงกรานต์ก็บ่ได้เฮ็ดหยังดอกค่ะมีแต่นั่น
เป็นหนี้ค่าเบี้ยเขายังบ่ได้จ่ายอยู่
แห่ต้น
ฮะ
นะจ๊ะ
หาเมียจ้า
นี่ยังบ่ได้จ่ายมึงดู
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวเขาสิบ่เขาสิฮู้ว่ามึงบ่มึงโจร
อืม มัน มันสิบ่ตรงกับคอนเซปต์
เดี๋ยวมันสิไปตกกับข้อเจ็บ
เนาะเดี๋ยวผู้ชายที่บ่เขาหา
อืม
โอ้
ปาก
ขนาดปานนี้ก็ยังบ่เห็นมีผู้ใดเขาหาหัวมึงเลย
แตกหนีเบิด เด็กน้อยก็บ่มาตั๋วเลย
โอ้ย
ผู้เฒ่าแฮ่งบ่ใกล้
ใกล้สิได้กินแล้วก็เสียงเปลี่ยนดูซั่น
<laughs> เอาเสียงหนึ่ง เออ เอาเสียงสองดู
เขาก็ตกใจบ่
<chuckles> บ่ เสียง <chuckles> พอสิได้กินเด้อเหรอ คือว่าบ่
ได้กินเลยบัดนี้เอาดู
แล้วบ่ได้ดังใจบ่ว้ายว้าว ไปไกลที่คุณจะบอกชน
<laughs> เออ
มึงจะเฮ็ดบักบอล
เออ <chuckles> บ่ได้ บ่ได้แดกเขาดอกคันแนวนั้นน่ะ จบ <chuckles>
เรื่องมึงน้องมึงสิลงกันนะ
มาคัดกบดากละบัดนี้ โอ้ย
น้ำน้ำ
กดค่ะกดแน่แท้เออ
สาครใส่น้ำมาให้กูกินแหน่
อย่าเพิ่งลงนะนะพี่เทนน่ะ
หากระถ่ายลงเฟซมันได้ดิเบิร์ดไว้แหละ
เมื่อก่อนเด้อ
มันก็มากินกระดอกกระเดียดให้มึงนี่บ่ หือ ตัดออกเด้อดอกมันนี่ เอามีดตัดมาตัดออก มันจังสิโป่งยอดตลอด ปาดตกกินจนเมาเลยบ่ทางนี้นะบ่ ฮะ
เนี่ยเหมือนมันหักไปอันหนึ่ง
กระโดดลงไปน้ำ
โอ้ย
โดดลงไป
แม่บอกว่าอย่าเพิ่งเล่น
เบียร์สองแก้วกับตำบักม่วงนี่บ่
จะเพิ่งเล่นอะไรเขาจะกลับแล้ว กระโดดลงไป
แม่เล่นน้ำนะ แม่พูดอะไรแสดงว่าเล่นได้
คือบ่ตักคือแหน่
มันห่อนแล้วมันเกิดขี้เถ้า
กระโดดเลย เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอก
กระโดดลงไป
โอ้ จากขั้นแรกเลยยังไม่ผ่านเลย
บามีลงมาด้วย บามีลงมา
โดดลงไปน้ำ
แม่หนูเล่นน้ำนะ โอเคหมายถึงพูดอะไรแสดงว่าลงได้
อืม
ไม่เด่น
แม่บอกว่าโอเคมึงตายถ้ามึงเล่น
ไม่จริง จริงไหมพี่เด่น
ว่าสิมาอาบน้ำอะ
น้ำมันเป็นฟองมันเป็น
กูจะลงฝั่งนี้
เขาเรียกเยอะไง
อืมมึงดูทุกคน
มันเป็นปาก
มันตาขึ้นไหม
ป่าอยู่แล้วมันอาจจะ
ตาขึ้นมันก็คือเก่าอากาศมันร้อนครับฝนตกมันก็เศร้า
ไม่ใช่ตั๊กแตนมึงหนังสักคน
ตายหมดแล้ว
ตายเบิดจงมาย่างบ่
มันยังคงบ่เห็นสับเห็นแต่โครงหาง
มันมันห่อนแดดบ่จัก
อากาศมันร้อนเกินหมดจ้ะ มันหลดเขียว มันสุ่มตลอดติ ในสาย สายคือบ่เห็น มันตายขากตายแน่ตายจมเรือจากโตบ่ พูนทางนี้ให้เล่นน้ำพูน
เล่นน้ำ
ไปนะแม่
ซื้อๆฉีกน้ำ
เอาเสือมา มักมีนะ มักมี เอาอีแม่อยู่ในนี่บ่ซะ
สบายดี
สบายดีแม่บ่ได้บ่ได้ไปวัดบ่
บ่ทำหมูอื่นนี่วันกิน
อืม
เทียมขอบปลาใช่อีก
วันศีล
โคตรให้แน่นี่นะ ใส่ฝุ่นนี่ ข้ามะม่วงนะฮะ โคตรให้เด้อ
มันดึงบ่มาสมัยเอ้ย
มักม่วงยังไงแม่สานี่
มะม่วงน้ำดอกไม้
เดี๋ยวเราจะเล่นแม่งมีไปใช่สีม่วงสีม่วง
เอาหนึ่งก็ใส่ฝุ่น ข้าว่า
ร้อนปวดหัว
ร้อนปวดหัวก็กระโดดลงน้ำไปเลย
จะไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำ
ไอ้ถ้ำได้เตรียมเลย แล่นมาจอบเบิ่ง
หอดเมื่อวานกับข้าวกันแช่น้ำ
อุ้ยต้นเอาเซ็ตแล้ว
บ่มันตายขางตายแหน่จมเรือจากโตบ่อัน ตักแตนน่ะ
บ่เห็น
สบายดีเด้อ
มันฮ้อนมันฮ้อน
เสียดายได้ซื้อมาพันหนึ่งบอก
ตัวใหญ่มันระบาดมาปล่อยโลด
บุญละจักโตเลย
ตัวน้อยมัน
ยัง มันทันได้แล้วครับ
ซื้อเอาโตมันหันแหล้วมา ซื้อตัวใหญ่เลย สบายดีพี่น้อง เก็บภาพไปเพียงสมีแหละ
ไม่ได้จะโคตรได้ยังบ่ได้แล้วเด้อ